โอ้โห ดูดู อืม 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 ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่องผมนูมไงเทคอทายนะครับผมวันนี้ ผมก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม ที่นานี่แหละแต่มันจะกินบนต้นไม้เว้ยซึ่งเราจะกินแบบปกติไม่ได้นะครับผมเทคอทายเนี่ยถ้ากินแบบปกติก็โอ้โห ทรงเปิดเปิดตึ้งตึ้งเตาะเลยนะครับผมเออ ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวบนต้นไม้ต้นนี้นะครับผมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เห็นต้นนี้ไหม
Okay.
เออ ผมจะขึ้นไปกินบนนั้นเว้ยทุกคน ก็กดไลค์ด้วยนะเผื่อตกต้นไม้มาก็จะคุ้มเมื่อวันเนี่ย <laughs> ก็ ก่อนจะไปดูนะครับผม ช่วยกด subscribe ด้วยเถอะใครที่ยังไม่กดนะครับผมกด subscribe กด กระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอืมจะจะได้ถึงพัน sub จะได้กินไอ้มาม่าเนี่ยอยากกินยังเลยเนี่ยเออ นะครับผมเออ ไอ้ต้นไม้ที่ผมจะไปกินเนี่ย เขาเรียกว่าต้นมะข้อนะครับผมเออต้นมะข้อผมก็จะไปกินบนนั้นแหละก็ ไม่รู้ว่าจะตกหรือ จะเป็นยังไงนะเออไปกินไปดูดีกว่า ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอวางกล้องก่อนแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมได้ที่นั่งกินแล้วนะนี่ นี่โอเคนี่ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ดู ดูวิวดิโอ้โห กินแบบโลกไม่จำนะครับผม โลกลืมเลยอ่ะเออเนี่ยโอ้โหนั่งกินตรงนี้ดีกว่านะครับผมไม่อยากไปไกลแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้อีก ลงไม่เป็นด้วย เออได้แล้วครับผม โอ้เปื้อนมือเลย โอ้ โอ้โห ตะเกียบนี่ผ่านมากี่สิบวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูตะเกียบดิ ดูดู ทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้โหไม่ใช้แม่งละทิ้งมาเลยโอ้น่ากินมากเลยครับผม ดู น่ากิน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 โอ้ มาครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหกินไปชมวิวไป แจ๋วเฮ้ยกล้องอย่ามืดดิ ฮัลโหลกล้อง กล้องกล้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกูใส่กล้องมา กินเลยครับลูกชิ้นอ๋อ อืม อร่อยมากเลย กินไปก็ชมวิวไปอ่ะครับผม อืม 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 มาเด้อพ่อแม่พี่น้องโคตรแซ่บเลย ดูดูดู นี่โอ้โห ดูดู อืม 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 ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยกล้องมืดอีกแล้ว อืม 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 อร่อย ความสูงจากต้นไม้ลงไปอยู่พื้นนะ ผมว่าประมาณหนึ่งสองสามสี่ สี่ถึงห้าเมตรได้นะครับทุกคนตกไปนี่ ไม่พิการก็เลี้ยงไม่โตนะครับผมอืม อืม อร่อย อืม อืม ผมใช้พลังพิเศษนะครับผมถ้ากล้องมันมืดอ่ะผมจะแบมือกล้องมันจะสว่างเลย กล้องแม่งกาก หัวเว่ยนะครับผมคุณ ถ้าเขาจ่ายผมจะบอกว่ากล้องแม่งสวยนะ อืม อืม ผมจะนั่งกินแบบนี้นะเดี๋ยวตกต้นไม้ นั่งแบบขัดสมาธิไม่ได้ อืม แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงครับอืม อืม อืม โอ้ย อิ่มแล้ว อืม ยี่สิบห้าบาทได้อย่างเยอะเลยครับทุกคน อืม ไปกินโดนกะปิเมื่อกี้เค็มปึ๊ดเลย อืม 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 จริงๆผมอิ่มตั้งแต่ขึ้นต้นไม้แล้วแหละแม่งเหนื่อย เหนื่อยจนอิ่มอ่ะทุกคนเคยเป็นปะ อืม เฮ้ย ระวัง ระวังอ่า หมดแล้วครับ อือหือ หมดแล้วครับทุกคน เอ้ย หมดแล้วครับ ดูดูดู เอ้ยมึง ใส่โทรศัพท์แตกวะ นี่ครับทุกคนดู อืม เข้ม อืม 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 หมดแล้วดู หมดแล้วโอ้โห โคตรอร่อย ทุกคนครับ ทุกคนครับมาดูวิวมาดูวิวเดี๋ยวผมจะพามาดูวิวโอ้ย ตอนนี้ แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่ผมเป็นทาซานนะผมเลยแบบ ปีนขึ้นปีนลงเก่งไง ไม่ไม่เก่งแล้วตอนเนี้ยไม่เก่งแล้ว โอ้โหมันจะไปเท่าไหร่อะครับทุกคน ฮ่า โอ้ย ทุกคนดูวิวสิครับทุกคนดู ทุกคนเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมวิวเนี่ยผมกินไปผมก็มองทุ่งนาไปอะครับทุกคนดูดิ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผมดูดูดู ดูดิ โคตรสุดอะ มีใครทำได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมให้มันถึงพัน subscriber จะได้กินมาม่าเผ็ด มาเลเซียนะครับผมเอออยากกินมาก แล้วใครอยากให้ผมไปกินอะไร หรือว่าทำอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์ได้นะ หรือจะให้ผมกินในทุ่งนาทุ่งข้าว กินบนรถไถใต้ล้อรถไถกินบนจักรวาลกินนอกโลกก็ เม้นบอกได้แต่เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผมบาย ไอตอนขึ้นอะขึ้นโคตรง่าย แต่ตอนลงอะโคตรยาก